ทุกคนนี่พี่โหน่ง
ไม่ใช่พี่โหน่งอันนี้เรียกเอาใหม่
พี่ถั่วพี่เท่งพี่เท่งพี่โหน่งเท่งเขาจะคู่กันแล้วก็พี่ถั่วลงถั่วและอีกหลายอัน
เท่ง อันนี้ ผมอันนี้ผมอันนี้
นั่นคือพี่อ้วนนะฮะ
พี่อ้วนเอง
นี่คือเราอยู่ที่อ้วนปลาแม่น้ำนะฮะปลาแม่น้ำเมื่อกี้เรียกเป็นปลาน้ำจืด
ปลาไม่นะ
<laughs> ร้านที่น่ารักมากกันเองมากทุกคนเหมือนมาแล้วเราเหมือนอยู่บ้านแล้วก็นี่คือจังหวัดพิจิตรที่แบบว่าโอ้ยมีการต้อนรับชาวโลกพร้อมมากเลยทุกคนจากคุณภาพปลาแม่น้ำเมนูเขาอร่อยจริงไม่ได้อวยนะแล้วก็ร้านของพี่นี่ก็อยู่ตรงกลางของวัดระหว่างสถานีรถไฟวัดท่าหลวงไปวัดบึงไปบึงสีไฟก็มาเจอร้านตรงนี้อยู่ตรงกลางเลยค่ะไปอีกกิโลนึงก็บึงสีไฟจากร้านนี้เดินไปเล่นๆชมวิวไปอ่ะก็จะผ่านโรงแรมฟ้าหลวงเรสซิเดนต์อยู่ใกล้กันเลยกับร้าน
วัดหลวง
พี่อ้วนปลาแม่น้ำทุกคนและทีนี้มันไม่ได้มีอร่อยอยู่เจ้าเดียวเนาะแต่ที่นี่อร่อยที่สุดเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
<laughs> นะพี่นะ
มีหลายเจ้า
อร่อยที่สุด
ก็ฝากด้วยแหละถ้ามาเที่ยวจังหวัดพิจิตรแต่ก็อุดหนุนไปอุดหนุนร้านอาหารร้านอื่นด้วยฝากด้วยนะ
อ่า อ่า ร้านอื่นก็อร่อยอร่อยแต่ร้านนี้อร่อยที่สุดค่ะทุกคน
ใช่ถ้ามา เราก็อร่อยกันส่วนใหญ่ก็แต่ว่าของผมก็อร่อยในแบบฉบับของผม
อ่า อ่า
คนอื่นก็อาจจะอร่อยในแบบฉบับของเขา
อ่า
นะแต่ว่าก็อุดหนุนแต่อย่าลืมอ้วนแล้วกันแต่ก็ฝากอุดหนุนร้านอื่นด้วยเหมือนกัน
ร้านอื่นด้วยใช่ใช่
ใจกว้างแล้วเรา
ร้านพี่ไม่ที่กินอร่อยจริงๆพี่จ๋าอันนี้ไม่ได้อวยแล้วก็พี่ก็ถ่อมตัวนะอร่อยจริงอร่อยทุกสิ่งอย่างทุกเมนูและปลาสด
พิจิตร
พริกน้ำส้มพริกกินกับปลายังอร่อยเลยอะขนาดพริกน้ำส้มอะนะพริกอะไรเรียกว่าพริกอะไรพี่จ๋าที่เป็นเขียวๆที
อ๋อที่ปั่นน่ะเหรอแฟนผม่ปั่นน่ะเหรอเขาเอาเป็น
แฟนพี่ปั่นอะเอออร่อยมากทุกคน
น้ำจิ้มพริกสด
ขนาดน้ำจิ้มพริกสดยังอร่อยอะทุกคนใส่ใจมาก
แฟนผมจะปั่นทุกวัน ไม่มีเหลือถ้าเหลือไหนก็ทิ้งอ่ะไม่
แล้วก็ ทุกเมนูก็แบบปังมาก
เอามาใช้จะไม่ใช้ต่อให้ลูกค้ากิน
สดคุณภาพนะพี่นะและอร่อย ทำไมอ้าลืมถามสิเบื้องหลังของความอร่อยพี่ใช้ฝีมืออยู่แล้วแหละแต่ว่าพี่ต้องเรียนรู้มาเหมือนกันแหละพี่ว่าผมว่าพี่จะต้องมีประสบการณ์มันได้มาจากไหนพี่ถึงได้แบบว่าเป็นเชฟเองเป็นเจ้าของกิจการเองแล้วก็โอ้โหอร่อยสุดๆอย่างเงี้ยมันมาจากไหนพี่
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเท้าความหลังเนี่ยผมเนี่ย3 ขวบผมว่าทอดเจียวไข่เป็นแล้ว 3-4 ขวบเนี่ยื
อ
เพราะว่ายายผมสมัยก่อนยายผมอะจะเป็นแม่ครัว
ม อ๋อ
แม่ครัวตามงานศพงานบวชงานแต่งซึ่งสมัยนั้นเราติดยาย
ครับครับ
พอ ยายจะไปทำครัวตามหมู่บ้านเนี่ย จะหิ้วผมไปด้วยติดต่อยติดสอยห้อยตามไปด้วยมันอาจจะซึมซับมาตั้งแต่นั้นมาส่วนใหญ่กับข้าวเนี่ยจะได้จากยายมาจากพ่อจากแม่
ซึมซับใช่
อย่างพวกผัดกะเพราจะเป็นพวกพ่ออาหารป่าพ่อเป็นคนที่ทานเหล้าเมื่อก่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมกลับมาจากโรงเรียน3
ครับ ครับ
โมงครึ่งเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนหรอกเพราะพ่อให้โขกกับพริกแกง
อืม อ๋อ
ไอเราก็นั่งร้องไห้สมัยเราเป็นเด็กนะ
<laughs> ครับ
เราก็นั่งร้องไห้ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะ
เออ
แต่ก็ไม่คิดว่าทุกวันเนี่ยจะได้ ไอการที่พ่อใช้โขกกับพริกแกงเนี่ย
อ่า
จะได้มาใช้กับชีวิตประจำวันอาหารพ่ออาหารแม่เนี่ยที่ทำให้
ได้วิชาชีพที่ภูมิใจให้ชาวโลกเขาได้อร็ดอร่อยเนาะเออมาอย่างนี้เออเออเออ
ถูกต้องใช่ใช่ ผมจะ คือถ้าใครอยากกินของแบบโบราณเนี่ยอย่างผัดกะเพราโบราณพวกอะไรพวก ผมชอบทำอาหารเกี่ยวกับโบราณผมไม่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารสมัยใหม่
อื
ผมก็จะเก็บเกี่ยวของผมตอนกลางคืนผมก็จะเปิดดูอันโน้นอันนี้ว่าของเขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เอาสิ่งดีๆอะ
ม original ครับ
เราก็เอามาใช้ปรุงแต่งปรับของเราด้วย
อื ม
เราจะคิดว่าเราทำอร่อยแล้วเนี่ยเราจะทะนงตัวไปว่าเฮ้ยอูอร่อยแล้วอะไรแล้วจะไม่ยอมฟังของคนอื่นไม่ได้
อ่า
เราต้องหาเติมของเราทุกวัน เราทำอร่อยอยู่แล้วสำหรับผมนะทำอร่อยเขาว่าลูกค้าบอกว่าอ้วนทำอาหารอร่อยนะแต่ผมก็ไม่เคยหยุดยั้งนะผมจะต้องทำให้อร่อยกว่านี้เพิ่มขึ้นไปทุกวันคิดทุกวัน
ครับ
ให้ลูกค้าไม่เบื่อเรา
มัน อ่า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 มันมีกำลังใจขึ้นเนาะพอคนชม
ผมจะมีผมพลิกแพลงผมไปเรื่อย
พอคนได้กินได้ชื่นชมเราแล้วเนี่ยเราก็ยิ่งเกิดกำลังใจไงพี่โอ้ดีจังเลย
ใช่ใช่ ผมก็ภูมิใจนะผมบอกว่าอร่อยผมก็ภูมิใจ
อืม
แต่เราก็บอกว่าเออเราก็พยายามทำให้ดีกว่าวันนี้ทำวันนี้ให้ดีสุดแล้วก็ทำพรุ่งนี้ให้ดีด้วย
อืม
ลูกค้ามาเนี่ยจะมากินปลาไม่สดมาอะไรผมไม่ให้นะผมไม่ให้เด็ดขาด
มีความสุขเนาะเออความภูมิใจความสุข
ใช่ เออเราเห็นคนกินมีความสุขอร่อยอู้พี่อ้วนเรียกมาอร่อยมากครับขอถ่ายรูปหน่อยครับอันนี้เราก็โอ้โหเราก็
ใช่
คือบางคนเขามาระดับสูงๆกว่าเรานะเราก็
อืม ครับครับ
แอบปลื้มเหมือนกันว่า เราทำอาหารอร่อยนะอะไรนะแต่ผมถ้าต้นไหนกินไม่หมดเนี่ยผมก็จะ
ครับ ครับ
เฮ้ยทำไมกินไม่หมดว่าอะไรเงี้ย
เยอะ
ก็บอกว่าอ้วนให้เยอะแต่อร่อยแต่ขอห่อกลับบ้านหมดห่อกลับบ้านกันทั้งน้ำจิ้ม
<laughs> กับ Take away ใช
น้ำจิ้มซีฟู้ด่อ่ะเอากลับบ้านหมดเอากลับบ้านหมด
กลับบ้านเออ
บางทีก็ บางคนก็ให้มาปั่นซีฟู้ดให้แฟนปั่นเอาไปจิ้มกับอย่างอื่นได้กลับบ้านซื้อกลับได้ไปจิ้มซีฟู้ดเขา
ครับ ครับ ใช
จะส่วนผส่มเขาที่เขาจะ ปรุงแต่งให้แล้วก็เอาไปจิ้มทะเลได้เลย
เอออร่อยจริงอร่อยจริงฮะ
ซีฟู้ดของผม นี่แหละสูตรอาหารนี่ก็ได้มาจากบรรพบุรุษด้วย แล้วก็
อ่า
เรื่องนี้ก็ตามนี่แหละยายนี่แหละทำครัวนี่แหละ
อ่า
จริงๆแล้วผมไม่ใช่มีอาชีพทำอาหารแรกๆนะ ชีวิตผมทำเป็นช่างซ่อมนาฬิกามาก่อนนะเห็นป้ายไหมไทยนำเจริญนาฬิกา
อ่า
ผมเปิดร้านนาฬิกามาก่อนซ่อมนาฬิกาขายนาฬิกามาก่อน
อ่า
แต่มาเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาตอนอายุ39มาทำอาหาร
ซึมซับเหมือนพรสวรรค์เนาะที่เนาะมันเรียกว่าบางทีมันมีความเป็น
ใช่ผมเป็นคน
DNA มาเหมือนกันเนาะความสามารถลึกๆของเราเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่ โอ้ยายผมทำกับข้าวอร่อยโดยเฉพาะข้าว้แกงพวกอะไรแกงบอนแกงขี้เหล็กแกงเขียวหวานเนี่ยผมทำได้หมด
โอ อ๋อเนี่ยมีหน้าล่ะ อันนี้คือพิสูจน์ได้เลยไว้ใจได้เลย
ใช่ แฟนผมเอ้ยยายผมเก่งมากเป็นแม่ครัวหมู่บ้านเป็นแม่ครัวหมู่บ้าน
อ๋อ
ไม่ใช่หมู่บ้านนะต่างอำเภอก็ไปด้วย ต่างจังหวัดก็ไปด้วยจ้างไปเราก็ตามยายไปไหมก่อนเนี่ยตามยายไป
เออ <laughs> เออ
ยายผมเก่งยายผมเก่งมากอาหารเนี่ย
ดีจัง เออ เนี่ยหาเป็นความภูมิใจของคนพิจิตรแท้
ขอขอบคุณ เนาะขอขอบคุณอาจารย์ด้วย ยังให้เกียรติมาถ่ายทำร้านผมผ่านมาเจอเนาะ
ๆเจอโดยบังเอิญฟ้าดินไงนี่เป็นจังหวัดในดวงใจอ่ะแล้วไปเชียงใหม่ไปตอนไหนตอนไหนไม่เคยจะนั่งรถไฟลงเลยแล้วเนี่ยคราวนี้ต้องมาและเป็นวันดีด้วยวันนี้
นู่นนู่น เกียรติเป็นเกียรติใช่ใช่ ใช่ มาเที่ยวเถอะพิจิตรอ่ะพิจิตรคนพิจิตรส่วนใหญ่จะนั่นแหละยิ้มง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจดีคนพิจิตรอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
คนพิจิตรก็คือเป็นเมืองที่ว่าเป็นเมืองต้องกินอาหารอร่อยมาดูธรรมชาติอะถ้าคุณอยากมาเที่ยวธรรมชาติอะไรเงี้ยคุณมาพิจิตรคุณไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับครับ
คุณไม่ผิดหวังแน่นอนกับข้าวอร่อยกับข้าวอร่อยเยอะตรงนี้
ครับ ครบ เนาะมีทั้งที่เที่ยวที่กินแล้วก็สายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ ใช่ใช่ ใช่ใช่
เป็นจังหวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะฮะมาแล้วเป็นมงคล
ใช่ ใช่
มาที่ร้านอ้วนปลาแม่น้ำให้ได้นะทุกคนยังไงอยู่ตรงกลางจับง่ายๆอยู่เส้นตรงกลางระหว่างบึงสีไฟกับวัดท่าหลวงโอ้คุ้มเลย
ใช่ ครับ
นะครับมาทีเดียวยิงนกได้3ตัวพี่ <laughs> ถ้าเกิดมาเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้นะครับมาทานอร่อย
อ่าใส่รองเท้าใส่เข้ามาได้ไม่ต้องถอดครับพี่เขาเป็นหุ้นส่วนผม เอาพี่ได้กินปลาไหมกินปลาหมดใช่ไหม
อยากกินปลา
แล้วต้มยำ
นี่ค่ะทุกคน นะฮะบรรยากาศกันเองมากทุกคนจ๋านะฮะลุงอ้วนปลาแม่น้ำหาเราเรียกเป็นปลาน้ำจืดตอนแรกปลาแม่น้ำนี่คือเส้นที่บอกว่า จากโรงพยาบาลพิจิตรใช่ไหมสี่แยกตรงนี้ค่ะทุกคนเดินเข้ามานะฮะแล้วก็เดินอีกนิดนึงก็จะเป็นฟ้าหลวงค่ะทุกคนโรงแรมฟ้าหลวงเรสซิเดนต์นะฮะ hotel โรงแรมเลิศอยู่ใกล้ๆกับร้านอ้วนปลาแม่น้ำร้านอาหารที่ดีที่สุดอร่อยที่สุดฉันอร่อยมากค่ะไม่กล้าพูดเสียงดังในร้านเพราะเกรงใจเขาค่ะทุกคนจ๋าอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยทุกคนอยากให้มาค่ะปลาสารพัดเลยทุกคนสดๆอร่อยแซ่บจริงค่ะฝีมือจริงแล้วก็ทำด้วยแบบใจจริงๆแล้วก็แบบเขาเรียกว่าสั่งสมเนาะความอร่อย DNA ของการทำอาหารที่มีคุณภาพเห็นไหมมันมาจากใจรักจริงๆนะนี่คือความภูมิใจนะยังภูมิใจแทนเลยทุกคนจ๋านะฮะสุดยอดงั้นเดี๋ยวเราเข้าโรงแรมเนาะแล้วเราก็จะเดินไปบึงสีไฟทุกคนนะครับเดินไปบึงสีไฟเห็นไหมอยู่ตรงกลางเลยนะฮะจากโรงแรมกับร้านอ้วนปลาแม่น้ำที่อยู่ใกล้กันนะฮะจุดกึ่งกลางระหว่างบึงสีไฟกับวัดท่าหลวงแล้วก็ลงจากรถไฟพิจิตรก็ไม่ไกลเลยทุกคนเดินชมเมืองมาสบายๆชิลๆฮะ นี่ดอกชบาผู้ละหงแบบนี้หายากนะทุกคน เห็นไหม หายากมากนะฮะ โอ้ยมะนาวดกมากเลยทุกคนดูสิ ดกดกเนี่ยค่ะดินดีค่ะ ลูกเล็กๆอยู่เลยเนาะแต่ว่าดกมากทุกคนดูสิ นี่ค่ะ เยอะ โอ้ยตื่นเต้นมากก็ต้องไปบึงสีไฟทุกคนเพราะว่าในหลวงร9ร10ฮะแล้วก็พระราชินีเพิ่งเสด็จมาเปิด ทางปั่นจักรยานนะฮะสรานวิถี อะไรของเขาอะนั่นแหละทุกคนเราต้องไปให้ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังพิจิตรมาแรงมากค่ะมีแต่ตำนานของดีนะฮะโรงแรมที่ดีที่สุดนี่แล้วก็ร้านที่ดีที่สุดอ้วนปลาแม่น้ำรสมากเนี่ยอาหารเช้าทานตรงนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะฮะทุกคนไปเตรียมตัวไปบึงสีไฟกันทุกคนแล้วตามดูกันนะครับว่าบึงสีไฟหน้าตาปัจจุบันเป็นอย่างไรทุกคน